ชาวเน็ตติงไม่เหมาะสม ภิกษุณีสุทัศนาหรือหมอปลาย โพสต์คลิปขายสบู่น้ำมนต์ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง TRNTV คนอ่านข่าว เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe พร้อมกับกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากช่องคนอ่านข่าวนะคะ โดยข่าวนี้เป็นเรื่องราวดราม่าของหมอปลายค่ะโดยได้นำเสนอโดยเว็บไซต์ข่าวสดที่ได้พาดหัวข่าวว่า ชาวเน็ตติง ถกประเด็นความเหมาะสม ภิกษุณีสุทัศนาหรือหมอปลาย โพสต์คลิปขายสบู่น้ำมนต์สรรพคุณสุดอลังการ แก้ดวงตก โดนของเจ้ากรรมนายเวร ก็ได้กลายเป็นดราม่าไปเสียแล้วค่ะสำหรับภิกษุณีสุทัศนา หรือที่เราเคยเรียกกันในนามที่ยังเป็นฆราวาสว่า หมอปลายพลายกระซิบที่เคยตกเป็นประเด็นดราม่า สำนักพุทธจอเอาผิดติงไม่เหมาะสม ทำนายสถานการณ์บ้านเมืองครึ่งปีหลัง แต่ระบุว่าตนนั้นเป็นภิกษุณีในประเทศศรีลังกาไม่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย เพราะล่าสุดภิกษุณีสุทัศนาได้ออกมาโพสต์คลิปโปรโมทขายสบู่น้ำมนต์ โดยได้บรรยายสรรพคุณสุดอลังการเกินจริง ไม่ว่าจะเป็นแก้ดวงตก โดนทำของใส่ แก้เจ้ากรรมนายเวรตามพร้อมกันนั้นในเพจ Facebook ปายนวรชา หมอปลายพรายกระซิบ ที่มีคนติดตามมากกว่า 1.5 แสนคนนั้น ยังได้มีการโพสต์ขายวัตถุมงคล คือตะกรุด ที่อ้างว่าปลุกเสกด้วยตัวเอง มี2แบบ คือช่วยในเรื่องโชคลาภการเงิน และความรักความเมตตา จึงทำให้ชาวเน็ตตั้งคำถามว่า การกระทำของภิกษุณีสุทัศนานั้น เป็นการกระทำที่สมควรหรือไม่เพราะถึงแม้ว่าภิกษุณีสุทัศนาจะอ้างว่าตนเองนั้นบวชในประเทศศรีลังกา มีใบรับรองอย่างถูกต้อง แต่การออกมาโพสต์คลิปโปรโมทสินค้า ก็ดูเป็นสิ่งที่ไม่เข้ากับบัญญัติสงฆ์แต่อย่างใด โดยทางเว็บไซต์ข่าวสดก็ได้แปะข้อมูลศีล 311 ข้อของภิกษุณีว่ามีอะไรบ้าง โดยมีนิสักคียปาจิตตีมี 30 ข้อ ถือเป็นความผิดได้แก่ 46 รับเงินทอง 47 ซื้อขายด้วยเงินทอง 48 ซื้อขายโดยใช้ของแลก ทั้งนี้พฤติกรรมของภิกษุณีสุทัศนาหรือหมอปลาย ที่หลายคนคุ้นหูในชื่อฆราวาสต้องเจอกับกระแสถาโถมจากสังคมอย่างหนักเลยทีเดียว โดยเฉพาะประเด็นความเหมาะสมและคู่ควรที่จะกระทำแล้วใช่หรือไม่ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้ค่ะ เว็บไซต์ Daily News ได้นำเสนอข่าว ศรีสุวรรณซัดทำศาสนาเสื่อม จี้เอาผิดหมอปลาย ขายสบู่น้ำมนต์ล้างอวิชชา โดยเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2565 นายศรีสุวรรณ จรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เปิดเผยว่า สมาคมได้ทำคำร้องส่งไปยังสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และมหาเถรสมาคม ขอให้ดำเนินการตรวจสอบและเอาผิดภิกษุณีสุทัศนา ที่มีพฤติกรรมอาจเข้าข่ายละเมิดพระธรรมวินัย และมิใช่กิจของสงฆ์อันจะสร้างความเสื่อมในบวรพุทธศาสนาได้ ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากภิกษุณีสุทัศนา หรือที่เราเคยเรียกกันในนามที่ยังเป็นฆราวาสว่า หมอปลายพรายกระซิบ ได้ออกมาโพสต์คลิปในเฟซบุ๊กโปรโมทขายสบู่น้ำมนต์ราคาก้อนละ 199 บาท โดยบรรยายสรรพคุณสุดอลังการว่า สามารถชำระล้างอวิชชาต่างๆ เพื่อเสริมโชคลาภ หนุนดวงชะตา ประสบความสำเร็จในชีวิต และช่วยให้ผู้ที่ใช้ได้รับพลังจากท่านยมบาลและท้าวเวสสุวรรณอย่างเต็มที่ ช่วยแก้ดวงตก โดนทำของใส่ แก้เจ้ากรรมนายเวรได้ อีกทั้งยังได้มีการโพสต์ขายวัตถุมงคลประเภทตะกรุด ที่อ้างว่าปลุกเสกด้วยตัวเอง มี2แบบ ช่วยเรื่องโชคลาภการเงิน และความรักความเมตตา นายศรีสุวรรณยังโพสต์ต่อว่า การกระทำดังกล่าวเป็นการแสวงหาผลประโยชน์จากความเชื่อของผู้อื่น ที่อาจอยู่ในภวังค์แห่งความไร้หนทางออกในชีวิต หรือคนโง่เขลาเบาปัญญา เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า การกระทำของพวกเธอนั้นไม่เหมาะสม ไม่สมไม่ควร ไม่ใช่กิจของสมณะ ใช้ไม่ได้ ไม่ควรทำ การกระทำของพวกเธอนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วโดยที่แท้ การกระทำของพวกเธอนั้นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว โดยวงเล็บว่าพระไตรปิฎกเล่มที่2 พระวินัยปิฎกเล่มที่2 และมหาวิภังค์ภาค2นอกจากนั้นการกระทำดังกล่าวยังอาจเข้าข่ายการฝ่าฝืนศีล 311 ข้อของภิกษุณี ในบทนิสสัคคิยปาจิตตี ในข้อ 46 ข้อ 47 และข้อ 48 ที่ทรงบัญญัติมิให้สมณะห้ามรับเงินทอง ห้ามซื้อขายด้วยเงินทอง และห้ามซื้อขายโดยใช้ของแลก เป็นต้น แม้ว่าที่ผ่านมาภิกษุณีสุทัศนาจะอ้างว่าตนเองนั้นบวชในประเทศศรีลังกา มีใบรับรองอย่างถูกต้องก็ตาม แต่เมื่อมาจำพรรษาอยู่ในประเทศไทย ต้องเคารพและอยู่ภายใต้กฎหมายและกฎของสงฆ์ในประเทศไทยด้วย เช่นชาวต่างชาติที่ถือสัญชาติประเทศอื่น หากเข้ามาท่องเที่ยวหรืออยู่ในประเทศไทย หากทำผิดก็ต้องถูกกฎหมายของประเทศไทยลงโทษเช่นเดียวกัน ดังนั้นการเป็นผู้ทรงศีลเป็นภิกษุณี แต่กลับออกคลิปโปรโมทสินค้า เพื่อให้ได้มาซึ่งลาภสักการะเงินทอง ย่อมเป็นสิ่งที่ไม่เป็นการถูกต้องกับบัญญัติของสงฆ์ แต่หากภิกษุณีดังกล่าวอยากขายสินค้าต่างๆต่อไป ก็ควรลาสิกขาไปจากความเป็นสมณะเสีย ด้วยเหตุดังกล่าว สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย จึงนำความพร้อมพยานหลักฐาน ส่งเป็นหนังสือร้องเรียนไปยังมหาเถรสมาคม และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ให้ใช้อำนาจตามกฎหมาย ในการดำเนินการตรวจสอบ และเอาผิดผู้ที่กระทำการฝ่าฝืนพระธรรมวินัยดังกล่าวโดยเด็ดขาดต่อไป และหากเพิกเฉยต่อกรณีดังกล่าว อาจเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามปอ 157 นายศรีสุวรรณ จรรยากล่าวในที่สุด ทั้งนี้พฤติกรรมของภิกษุณีสุทัศนาหรือหมอปลาย ที่หลายคนคุ้นหูในชื่อฆราวาสต้องเจอกับกระแสถาโถมจากสังคมอย่างหนักเลยทีเดียว โดยเฉพาะประเด็นความเหมาะสมและคู่ควรที่จะกระทำแล้วใช่หรือไม่ ท่านผู้ชมล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำนายทายทักดวงเมือง ดวงประเทศไทย หรือทำนายว่านายกคนต่อไปจะเป็นใคร หรือที่เป็นดราม่าล่าสุดที่ได้ออกมาโพสต์ขายโปรโมทสบู่น้ำมนต์หรือว่าตะกรุด ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างคะ คอมเมนต์เพื่อแสดงความคิดเห็นกับพวกเรา ครอบครัว TRNTV คนอ่านข่าวได้นะคะ ขอบคุณค่ะ